ว่าฝัน
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เรามา ที่งานขาวดำนะครับผมมางานออกของคุณยายฝันแม่นนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะฮะ จะมาไว้อะไรกับคุณยายนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะพอมาถึงปุ๊บ เจ๊เอี้ยงนะครับลูกสาวนะฮะแล้วก็กับอาจารย์แหล่นะฮะก็เอาเลขมะเขือ มาให้ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะฮะเอาเลขมะเขือจะเป็นตัวไหนแล้วก็มีความฝันนะฮะความฝันของเจ๊เอี้ยงนะครับผมเกี่ยวกับคุณยายนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับครับแต่ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของเจ๊เอี้ยงกันครับผม
เจ๊เอี้ยงฝันเมื่อคืนนี้ค่ะ
เออ
โอ้
อันบ่รู้มันจะเป็นเลขบ่เด้อแต่ว่ามาว่ามัน มันเป็นฝันสั้นๆแต่ว่ามันหังได้ใจความ
เที่ยงขึ้นนอนเฝ้าแม่อยู่โรงศพพี่น้อง
ค่ะเพราะว่าเฝ้านอนอยู่หน้าโลงศพหลายคืนและคืนนี้ก็สิเป็นคืนสุดท้ายที่นอนเอ่อหน้าโลงศพ
อืม
คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็จะเผาใช่ไหมครับฌาปนกิจ
อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะฌาปนกิจละ
โอ้ครับผม
อืม
อ่า
อืมค่ะ
อัน
คุณยายฝันแม่นนะครับเนาะ
แม่น
ค่ะเสียใจนำเด้อค่ะผู้ใดจะมาส่งยายขึ้นสวรรค์มื้ออื่น วัดใดค่ะบอกพิกัดได้บ่ค่ะวัดใด
อะไรนะวัดบ่
ค่ะ
อ๋อกะวัดบ้านเฮาเนี่ยวัดศรีแปลงบ้านเฮานี่แหละ
บ้านดอนหาด
บ้านดอนหาด
ครับผม
อยู่หน้าบ้านเจ๊เอี้ยงเลยเนาะวัด
ค่ะ
ค่ะเอฟ
ว่าหน้าบ้านเจ๊เอี้ยงนั้นจะเป็นเอ่อเป็นวัด
ซี จะมา
เป็นวัดแต่ว่าพรุ่งนี้เขาก็จะเอาเอาเอา เอา ร่างของคุณยายนี่ไปทำฌาปนกิจ
โอ้ครับ
อยู่ร่วง เพราะมันจะประทานแต่มันสงกรานต์แล้วมันโดนหลายวันแล้วมันค้าอัน อ่ามันจะเป็นสงกรานต์เขาก็เลย
จะเป็นสงกรานต์เนาะ
เอาจักหน่อยเพราะว่า
ครับ อืม
แต่ว่าหังฝันดีแต่เมื่อคืนเนี่ย
ฝันยังไงครับเจ๊
อืม
ฝันว่าเขาเขาน่ะบ่ได้อยู่บ้านเพราะว่าเขาปิดร้านตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ร้านนี่ได้ปิดตั้งแต่ต้นเดือน
อืม
วันนี้ก็ไปอยู่น้ำยายบางครั้งก็ไปอยู่โรงพยาบาลวันนี้เรามาแล้วก็มานอนอยู่อ่าหน้าโลงศพ เมื่อคืนนี้เราว่าฝันว่าเจ้าของยางมาบ้านเจ้าของจากบ้านคุณยายยางออกมาบ้านเจ๊ยัง
อืม โอ้ย่างจากบ้านคุณยายมาบ้านเจ๊เอี้ยง
อ่ายางมาน่ะรถ จากมันไผมาเปิดบ้านให้จ้ะ
ค่ะ
เปิดบ้านออกมาขายของ เพิ่นละว่าเอ้าก็เลยเริ่มเริ่มศูนย์ขึ้นเริ่มเห็นมันประตูประตูยางพาละห้อนแล้วว่าเริ่มศูนย์ละ เอาไผเนาะมาลักเปิดร้านเนาะเนี่ยคือศูนย์หลายเห็นเนาะศูนย์ให้เพิ่นนะว่าอันเฮาบ่อยู่คือจังหิมาเปิดร้านเฮาขายของนั่นนะ
ค่ะ
อืม
บัดห้ายางมาใกล้น่ะเรามาฮอดว่าสิศูนย์กำลังสิศูนย์ใส่เขามาฮอดเขาหลดว่ามานี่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 ใส่เขาว่า พอดีเลยเจ้ามาซะเขาว่าสิเขาไปเอิ้นเอาเจ้าซะ มามาแจกช่วยกันกันมา แจกอีหยังซะ เงี้ยบางด้วยสัตว์เนื้อน่ะเต็มแล้วเขาวางใส่อันอันอันถึงเตียงขายของเจ๊เอียงเลย
อืม
เนื้อ เอามาขายเป็นบ่ได้สัตว์บ่สัตว์ ทุกคนมากองไว้เนี่ยทุกคนจะให้เจ้าน่ะแจกคนสัตว์ จะให้เจ๊เอียงน่ะแจกคน
อืม
ครับผม
แจกคน
เสียเอง
ไม่ว่าแจกคนมาเอามาแจกเพราะฉะนั้นคนเราเฮ็ดเป็นถุงมาแล้วเนาะ
ครับ
เอาเป็นถุงถุงละเท่านี้แหละถุงละเท่านี้แหละมันเนื้อ เนื้อวันนะเนื้อเนื้อวันแดงๆค่ะ ก็เล่น ถือหิ้วแล้วไปก็เดินแจกมันเดินแจกแล้วเอิ้นคนมาเอาจ้ะ ก็เลยว่ามาเอาเด้อผู้ใดสิเอาเนื้อเอาหยังมาเด้อมาเด้อเอิ้นเอิ้นคนมาเอาแบบนี้นะ
โอ้ครับ
อ่า คนไก่ไปกันมาเอิ้นมาคุณยายคุณยายเขามาเอามาเอาเนื้อไปกินมาเอาเนื้อไปกินคันเห็นผู้นี้มากับเอิ้นเพิ่นเอามาเอาจ้ะ
อืม
กล้องแง่ๆน่ะแจกเบิด
โอ
อืม้
ครับ
ตัวใดแล้วบัดนี้
เออเจ๊เอี้ยงก็
ทะเบียนบ้านเหรอเจ๊
ว่าทะเบียนบ้านน่ะ
โอ้
เนาะ
ตัวตัวไหนครับทะเบียนบ้านครับ
บ้านนี่ สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
เจ๊เอี้ยง
อ
อันืนี้ของเจ๊เอี้ยงฟัน
ม
ค่ะ
สองแปดเจ็ดนะไปดึงเจ็ดแปดมาบ่หันลอตเตอรี่
สองแปดเจ็ด
ซื้อเจ็ด เออ
แมน
ครับความฝันของเจ๊เอี้ยงนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
สองแปดเจ็ด
อืม ครับ
อ่า
แล้วเลขอะไรนะที่ว่าเลขมะเขืออะไรอะไรนะครับ
เลขมะเขือ
เรียกเสียคุณยาย
อ่า
ห้าเก้า
ห้าเก้า
โอโลเลยพี่น้อง
ดูบ่
โอ
เสียเขียนดิ้นถมดินเพิ่นเห็นตัวใดก็ค่ะเพิ่นเพิ่นเอาไป
เสียสมดินเห็นเป็นหาหนึ่งแต่ว่าหาเก้าน่ะชัดเจนพี่น้อง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะวางไว้ท้ายคลิปนะครับผมให้เอฟซี
ให้เบิ่งเอาเนาะ
ดูเนาะ
อ่า
ครับเลขเลขมะเขือนะครับลูกลูกลูกมะเขือนะครับผม
แล้วแต่ดวง
อ่าลูกมะเขือในพาเขาเอ่องานศพ
ครับอื
ค่ะ
เขาจะเอามะเขือทิ้งไว้
ม ครับ
เป็นความเสียส่วนบุคคล
อ่าเมื่อคืนนี้วังวังสวยนั่นอ่าวังเศร้านะฮะเขาให้กินแล้วก็เลยขอขอแล้วว่าคันเฮาสิมีโชคมีหยังน่ะคุณยาย เลยว่าคันนี้มีโชคสิหยังใส่ปีใหม่ไทยเฮานี่
ครับ
ว่าคุณยายบอกเลยเด้อคันคุณยายบอกได้นะแต่บางอะไรก็เลยติดเอ่อ
เออ
ปักธูป ธูปหวยน่ะ
ครับ
เอาก็เลยปักไว้ ปักไว้แล้วเขาก็ไปตลาด
เออ
เขากลับมาเมืองนะเป็นตัวนั้นแหละจ้านั้น
ผู้ใด
แม่นตัวข้างหลังน่ะ
สองแปดเจ็ดเนี่ย
เนี่ยอ่าเป็นตั้งตัวตัวข้างหลังมีสองตัว
แปดเจ็ด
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 แม่น
อืม
เอา
เอาให้บริษัทใจขึ้นละพี่น้อง
โอ้
ค่ะ
เจ็ดแปด
บังเอิญบังเอิญดึงลอตเตอ้รี่มาบ่หันเจ็ดแปด
โอ
มี
เนาะว่าเนาะ
ครับ
สองตัวจ้ะในนั่นน่ะบ่ได้ทายมาเพราะว่ามาอ่ามาน่ะมาซองเมืองแล้วก็มาตลาดซองแล้วก็เลยเขามาอาบน้ำ
อืม ค่ะ
คือเจ๊เอี้ยงจุดธูปเสี่ยงทายขอยายใช่ไหมครับ
เออขอยายไว้แล้วก็ไปตลาด
เจ็ดแปดเนี่ยสองตัวเลยเหรอครับเลขธูป
กลับมาก็เลยมาเบิง
อ่า
นี่แค่สองตัวแต่ตัวที่สามน่ะอ่าอันไปบ่ฮอดมันดับ
ครับ
นี่เลยขึ้นแค่สองตัว
โอ
ค่ะ
้
ตัวที่สามข้างล่างน่ะคือไฟไปบ่ถึง
ครับ มันตรงกันเลยเนาะ
เออก็เลยก็เลยว่าเอามันคือตรงกับที่เขาฝันเมื่อคืนนี่
เออ
แบบนี้นะจ๊ะ
ครับ
เจ๊เอี้ยง
จ้ะเจ็ดห้าของคุณยายจ้ะเจ็ดห้าของคุณยายฝันแม่นอันนี้เราทิ้งทวนไว้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่ากับเจ็ดแปดจ้ะ
อืม
อ่า
เจ็ดแปด
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดหาถึงต้นไว้พี่น้องว่าเพิ่นจะเสีย
ค่ะ
มือหนึ่ง
ค่ะ
มื้ออื่นก็ เอฟ ซี ถ้าอยู่ใกล้ก็มาส่งสการยายพร้อมกันเนาะมื้ออื่นเนาะ
ก็ก็ขอบคุณขอบคุณอ่า เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะเด้อ
ครับผม
เอ่อเงินที่เพิ่นร่วมมาทำบุญมาก็จะไป ร่วมเป็นของหวานของเพิ่น
โอ้ครับ
เฮ็ดของหวานเพิ่นมื้อมื้อเพิ่นแจกอ่ามื้อเพิ่นอ่า เข้าวัด
อ่า
อืม
เฮ็ดเป็นของหวานไป
ครับ
ได้เอ่อเพิ่นโอนมาให้ผู้นั้นผู้นี้ให้ก็ได้ ได้พอได้ไปซื้อของหวาน
โอ้ครับผม
ค่ะ
ไปทำบุญนำ
ครับผม
จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยสิว่าจะประเทศของหวานไปวัด
ขอบคุณขอบคุณเอฟซีนำเพิ่น
ตามเจตนารมณ์ของเพิ่นค่ะ
ครับ
มีน้ำจิตน้ำใจครับพี่น้องเอฟ
แม่น
ซี ให้มีโชคมีหมานเนาะ
อ่าบางคนก็ว่าบ่ได้เคยถูกนำจักเที่ย
อืม
อ่าบ่เคยถูกเลขนำจักเที่ยแต่ว่าก็อ่า
คือข้าตากัน
แม่น
ค่ะ
อืม
ร่วมทำบุญนำ
แต่ว่าคุณยายก็ทิ้งทวนให้
ครับ
เอฟ ซี
ค่ะ
เพื่อได้โชคนำคุณยายเนาะค่ะเนาะเจ็ดห้านะคะ
ค่ะ แม่น
ครับ
อายุเจ็ดสิบเก้าเจ็ดแปดนี่มาจังใดก็ค่ะเจ๊เอี้ยง
อายุ อ่าเจ็ดแปดฝันว่าเพิ่นนั่นเอาเนื้อมากองไว้หน้าบ้านเฮาแล้วให้เฮาแจกคน
โอ
ครับ
้ ทะเบียนบ้านสองแปดเจ็ด
เออมันก็เลยเป็นสองแปดเจ็ด
แล้วมันตรงกันกับเลขเจ๊เอี้ยงจุดธูป
เลข จุดธูปไว้ก่อนจะไปตลาดมื้อนี้
อ่า
จุดมื้อนี้แหละจ้ะจุดมื้อเช้านะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปตลาดหาผ้าเข้าให้แล้วแล้วนะก็เลยจุดธูปแล้วบัดนี้ ก็เลยบ่รอเบิ่งก็เลยไปตลาดแล้วกลับมาแล้วมาเสาะมาเบิ่ง
อืม
ก็เลยเป็นเอ่อเจ็ดแปดตัวเดียวจ้ะ
เจ็ดแปดตัวเดียวนะครับ
แต่ตัวเดียวค่ะบัดนี้ก็
อ่าอันนี้แล้วแต่อ่า เอฟ ซี ชื่นชอบเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ชื่นชอบเขาก็หยิบจับไปใส่อ่ะ
เอฟ ซี บอกว่าโทรหาอาจารย์แหล่ไม่ติดนะฮะ
จานแหล่เพิ่น
อ่า
<laughs> ต้องหา
ยาก
เจเอี้ยงขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
เจยังกันได้พี่น้อง
บางที เอฟ ซีอยากทำบุญด้วยนะฮะ
เบอร์
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผมขอขอเบอร์หน่อยครับเจครับ
ค่ะศูนย์หกห้า
ครับผม
หกสามหนึ่ง
ครับ
ห้าสี่ห้าสอง
อีกอีกอีกรอบหน่อยครับเจ๊
ศูนย์หกห้า
ครับผม
หกสามหนึ่ง
ครับ
ห้าสี่ห้าสอง
ครับผมสามารถ
โทรหาแอดต้องเสียแอดไปขนของพี่น้อง
อ่า
ไม่ใช่ว่าได้รับสายต้องหาเจยังสิสะดวกกว่า
โทรหาเจเอี้ยงได้นะครับผม อ่า ครับ สามารถโทรหาเจเอี้ยงได้นะครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณเจเอี้ยงนะครับผม
เยี่ยมค่ะสละ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เวลาคุยกับเอฟ
ก็อยากให้มีหมานทุกคนนะคะเนาะอ่า
ซี
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่นนะคะในคลิปนี้ค่ะขอบคุณเจเอี้ยง เป็นสื่อกลางสะพานบุญยังเสียสละ ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะทั้งๆที่เพิ่นก็ยากเมื่อนี้ทางช่องก็สิไปร่วมงานเพิ่นคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะก็ขอบคุณขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ จังใดก็ให้เบิดหนี้เบิดสินเด้อค่ะในคลิปนี้
ครับผมครับอันนี้ก็เป็น เลขมะเขือนะครับ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็เลขความฝันเจเอี้ยงนะครับนะฮะแล้วก็เลข เจเอี้ยงจุดธูปขอยายนะครับผมมันตรงกันนะฮะตรงกันคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับผม ครับส่วนเลขของคุณยายก่อนที่ท่านจะเสียท่านก็บอกไว้นะครับเจ็ดห้านะครับ เอฟ ซี ครับผมส่วนเลขมะเขือบางท่านอาจจะเห็นเป็นห้าเก้าอ่ะบางท่านอาจจะไปเห็นเป็นหนึ่งห้านะครับเดี๋ยวทางแอดมินก็จะวางไว้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ